วันนี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่ให้ทหารเข้ามาพูดคุยกับผู้บริหารของไทย PBS นะคะระบุว่าไม่ได้เป็นการแทรกแซงการทำงานของสื่อแต่ถ้าสื่อละเมิดกติกาก็อาจจะต้องมีการตักเตือนกันขณะที่คณะทำงานสื่อเพื่อการปฏิรูประบุว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่เอื้อต่อการปฏิรูปค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงจากฝ่ายทหารกรณีของไทย PBS และได้ตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานที่มีการตั้งคำถามเปิดให้มีคนต่อว่าการทำงานของคสช.พร้อมกับย้ำเรื่องสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนขณะนี้ยังคงเป็นไปตามปกติถ้าไม่กระทำผิดกติกาแต่หากทำผิดทหารก็ต้องเข้าไปจัดการ
เท่าที่ทราบคสช.เขาก็ไปพบผู้จัดรายการหรืออะไรสักอย่างอะนะแล้วก็พูดคุยว่าหารือในทางที่ไม่ได้ไปข่มขู่อะไรด้วยเท่าที่ผมทราบ แล้วปรากฏว่าทางโน้นเขาก็เป็นการปรับภายในของเขาเขายังไม่รู้จักเลยใครพิธีกรเป็นใครจะไปไล่คนตรงนี้ออกได้ไงแล้วไม่เอาไม่เอา อย่าเลยอันนี้มันทุกคนต้องเคารพกติกากันบ้างนะ ถ้าคุณถามคำถามผมแล้วผมตอบโอเค แต่ถ้าคุณไปประชุมกับคนเยอะๆหลายๆคนแล้วคุณถามคนที่ตอบถามแล้วถามว่าให้เขามาด่าผมเนี่ยให้ไปด่ารัฐบาลหรือด่าคสช.เนี่ยมันถูกไหม ได้ไหมล่ะในเมื่อวันนี้ประเทศชาติมันมีปัญหาอยู่อย่างเงี้ย1 2 3 4 5ปัญหาแต่ละกลุ่มแต่ละพวกแต่ละฝ่ายแล้วผมเข้ามาเนี่ยเพื่อให้มันทำงานกันได้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมแล้วท่านจะปฏิรูปกันยังไงท่านก็คุยกันมาแล้วผมก็จะอำนวยความสะดวกในการปฏิรูปให้ท่านไปถูกกฎหมายไปถูกรัฐธรรมนูญไปถูกอะไรให้ท่านแต่ถ้าท่านอยู่ดีท่านมาด่าผมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมา ก่อนหน้านี้เนี่ยผมรับไม่ได้
พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุว่าขณะนี้รัฐบาลและคสช.กำลังดำเนินการให้ประเทศเกิดความปรองดองสิ่งใดที่ทำให้เกิดความไม่ปรองดองหรือทำให้ประชาชนไขว้เขวไม่อยากให้ทำหรือขอให้หยุดไว้ก่อน สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยวันนี้จัดการประชุมเรื่องนี้นะคะโดยขอให้รัฐบาลและคสช.ทบทวนประกาศคสช.ฉบับที่ 97 และ 103 เกี่ยวกับการทำงานของสื่อมวลชน พลเอกประวิตรยืนยันว่าการจะยกเลิกประกาศหรือคำสั่งใดๆของคสช.จะพิจารณาตามความเหมาะสมไม่ต้องชี้นำหรือมีฝ่ายใดมาขอให้ยกเลิก อีกหนึ่งเวทีหารือวันนี้คณะทำงานสื่อเพื่อการปฏิรูปหรือคสป.ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านสื่อมวลชนหนึ่งในประเด็นของที่ประชุมก็คือกรณีทหารเข้าพูดคุยกับสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เรื่องการปรับเปลี่ยนผู้ดำเนินรายการเสียงประชาชนต้องฟังก่อนการปฏิรูปนายเทพชัยหยองประธานคณะทำงานสื่อเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยระบุว่า ที่ประชุมมีความเห็นว่าเรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เอื้อต่อการปฏิรูป
ชัดเจนมากนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเข้าข่ายการขู่เข็นคุกคาม ในการทำที่ของสื่อนะครับไม่ว่าคำอธิบายหรือคำชี้แจง จากฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะเป็นยังไงแต่ว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าเราคงตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับความจริงในเรื่องแบบนี้เนี่ยมันควรที่จะมีวิธีการสื่อสารที่จะทำความเข้าใจกันได้ดีกว่า การใช้รูปแบบการส่ง นายทหารเข้าไปพบนะครับแล้วก็ถึงแม้ภาษาที่ใช้สุภาพนะครับอย่างที่ทราบกันมาแต่ว่าวิธีการสื่อสารกับเนื้อหาที่พูดคุยเนี่ยมันก็ชัดเจนว่า มันก็เข้าข่ายในการคุกคามละ ซึ่งน่าเสียดายเพราะว่าผมคิดว่าสื่ออย่าง ThaiPBS ก็มีบทบาทอย่างมากนะครับ ในการที่จะเป็นเวทีในการที่จะระดมความเห็นของประชาชน ในส่วนต่างๆที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมในการปฏิรูป เพราะฉะนั้นในที่ประชุมวันนี้สิ่ง ที่เราเห็นพ้องกันก็คือว่าเราอยากเห็นบรรยากาศ ที่มันเอื้อ ต่อการปฏิรูปซึ่งหมายความว่าสังคมในภาคส่วนต่างๆเนี่ยควรที่จะมีช่องทางมีโอกาสในการที่จะเสนอแนวความคิด ในการเสนอความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิรูปนะครับ
กรณีที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกจะเชิญสื่อมวลชนร่วมหารือยินดีให้ความร่วมมือนะคะถ้าเป็นการหารือเพื่อทำความเข้าใจหรือแลกเปลี่ยนความเห็นแต่ต้องคุยบนพื้นฐานความเข้าใจไม่ทำให้เกิดการตีความว่าแทรกแซงสื่อมวลชนค่ะ